อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ประตูหน้าบ้านกับหลังบ้านเนี่ยค่ะ ไม่ควรตรงกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ถ้าประตูหน้าบ้าน
ค่ะ
อยู่ตรงกลางหน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วประตูหลังบ้านก็อยู่ตรงกลางหลังบ้าน
ค่ะ
เขาเรียกว่า ประตูหน้าบ้านและประตูหลังบ้าน ตรงกันหรือทะลุกัน
ท่าน ค่ะ
เพราะงั้น ในกรณีแบบนี้ คือไม่ดี
ค่ะ
แล้วพอมันทะลุกันเนี่ยเหมือนกับบ้านมันอกมันแตก
อืมค่ะ
บ้านอกแตก
ค่ะ
คือไม่ดีแล้ว
ค่ะ แต่ถ้าตรงกันแต่ว่ามันมีเหมือนกับกั้นห้องไว้อยู่ตรงกลางอะค่ะอาจารย์
คือ ถ้ากั้นห้องอยู่ตรงกลางไอ้ตัวทะลุมันไม่เกิดแล้ว
หายไปอ๋อ
มันก็หายไป
อันนี้ก็ช่วยได้
ตอนนี้ก็ช่วยได้
แล้วถ้ากรณีที่ข้างบ้านสองข้างขวากับซ้ายมีประตูที่ตรงกันแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ
อยู่ที่ตัวรายละเอียดของดาว
ค่ะ
ครับแต่โดยทั่วไปถือว่าไม่เป็นไร
ค่ะ อันนี้คือใช้ได้ไม่เป็นไรนะคะโอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ